สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 6 สิงหาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 54 จากเมื่อวานนี้ 60 นะครับ กับบรรยากาศที่ไม่ค่อยเขียวขจีเท่าไหร่นะบรรยากาศที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนี่ย อาจจะร้องจื้ออาจจะถอนหายใจ ถามว่ามีข่าวไม่ดีไหมบนโลกคริปโตไม่มี ข่าวที่ไม่ดีข่าวที่กดดันราคาเหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวภาษีลุงทรัมป์ข่าวนโยบายเฟดนะครับ ส่วนโลกคริปโตวันนี้เรามีข่าวที่เรียกว่าเป็นชัยชนะของโลก DeFi น้อยๆ ชัยชนะที่เรียกว่าหลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ข่าวที่บอกว่า SEC นะครับ หรือกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวว่า Liquid Staking และโทเค็นไม่ถือเป็น Security และไม่ต้องลงทะเบียนกับหน่วยงาน SEC วงเล็บบางชนิดนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไร ถ้าใครจำได้ย้อนกลับไปสมัยราชวงศ์ของแกรี่เกนสเลอร์ แกรี่เกนสเลอร์เข้าดำรงตำแหน่งตอนปี 2021 2022 เนี่ย แกเริ่มออกมาเตือน แกเริ่มออกมาทวีต ออกมาโพสต์บนเว็บไซต์ว่าทาง SEC เนี่ย เป็นห่วงในส่วนของการ stake และ liquid staking อาจจะเข้าข่าย security และเสนอให้ stake provider ต่างๆ stake pool ต่างๆ เนี่ย รายงานชื่อคนที่ทำการ staking รายงานทำ KYC ทุกอย่าง เพราะมันถือเป็นเข้าข่าย Howey Test expectation of profit การหวังผลกำไรนะครับ พอปี 2023 แกไม่เตือนแล้ว แกมาถึงแกฟ้องเลย เริ่มฟ้อง Coinbase ฟ้อง Kraken ฟ้อง Exchange นู้น Exchange นี้ กล่าวหาว่าเทรดคริปโต หรือเปิดให้เทรดคริปโตที่เป็น Security และเปิดให้ทำในส่วนของ Liquid Staking นะแต่ล่าสุดทางหน่วยงาน SEC ออกมาบอกว่าการทำ Liquid Staking บางชนิดนะครับ ไม่ถือเป็น Security และไม่ต้องรายงานกับหน่วยงาน SEC นะคนใหม่ที่เข้ามาคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ย อธิบายคร่าวๆก่อน การทำ staking ถ้าเทียบกับโลกการเงินดั้งเดิมเนี่ย เหมือนกับการเอาเงินไปฝากประจำฝาก 12 เดือน 24 เดือน ถึงเวลาคุณได้ดอกเบี้ย แต่ระหว่างนั้นเนี่ย เงินคุณล็อกไว้คุณจับต้องไม่ได้ นั่นคือการทำ staking แบบธรรมดา ส่วนการทำ liquid staking เนี่ย คือการเอาคริปโตไป stake แต่ในระหว่างที่ stake เนี่ย เราจะได้โทเค็นกลับมานะโทเค็นหรือถ้าเทียบกับโลกการเงินธรรมดาก็คือ certificate นะแต่โทเค็นที่ได้เนี่ย มันเรียกว่า stake token นะ stake token เป็นเหมือน proof of stake นะ proof ว่าเราเนี่ยเอาเหรียญไป stake ซึ่ง เราสามารถเอา stake token เนี่ย ไปทำ lending ก็ได้ ไปจำนำก็ได้ เอาไป ใช้บนโลก DeFi ก็ได้ หรือเอาไปปล่อยกู้ต่อก็ได้ และรับดอกเบี้ยจาก stake token เราสามารถ ได้กำไรจากทั้งสองฝั่ง นะครับ นั่นคือคร่าวๆนะ ทีนี้สมัย Gary Gensler เนี่ย แกเหมารวมเลย แกเหมารวมว่าจะ stake liquid stake ทุกอย่างเป็น security หมด ให้ลงทะเบียนให้หมด ซึ่งโลกความเป็นจริงเนี่ย มันเหมือนฝันร้าย แต่ของ Paul Atkins เนี่ย เขาบอกว่าบางชนิดไม่ถือเป็น security ถามว่าเขาระบุละเอียดไหมว่าบางชนิดหมายถึงชนิดอะไร ไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะในการออกมา อธิบายบนเว็บไซต์เนี่ย เขาพูดแค่ว่า ตราบใดที่โทเค็นนั้นๆ ไม่ได้ใช้ใน อภิสิทธิพิเศษอย่างการโหวตเหมือน governance token เนี่ย ไม่เข้าข่ายการเป็น security นะครับ ก็ ประกาศต่างๆ หรือกฎหมายต่างๆ บนโลกคริปโตเนี่ย เราต้องเข้าใจว่า มันจะไม่มีอะไรที่แบบชัดเจน 100%แต่โดยรวมเนี่ยดีกว่า Gary Gensler ถือว่าเขาเริ่มพิจารณาแล้วว่า เออ ถ้ามันไม่ 1 2 3 4 ให้ถือว่าปลอดภัยไม่เกี่ยวกับ SEC ละ ไม่ต้องมาลงทะเบียนกับ SEC ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับ ทีนี้ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ MetaMask ข่าวที่บอกว่าMetaMask นะครับ Crypto Wallet ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย จับมือกับบริษัท Stripe เตรียมออก stablecoin ที่ชื่อว่า MMUSD MetaMask USD โดยมีเป้าหมาย ที่จะลงแข่งขันบนโลก stablecoin ที่มี Market Cap ถึง 250,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะ เขาบอก MMUSD เนี่ย จะเป็นเหรียญที่ผู้ใช้ MetaMask สามารถถือโอน แล้วก็ใช้ในแอปต่างๆ ได้ก็แน่นอน นะครับ ส่วนรายละเอียด MMUSD จะมีปันผลหรือเปล่า จะ peg ด้วยอะไรยังไงเนี่ย มันไม่มีรายละเอียดออกมานะ ถามว่าจำเป็นไหมที่แบบ stablecoin เยอะมากทุกวันนี้ ส่วนตัวผมมองว่า เยอะเกินไปนะ ทุกวันนี้ผมจำแทบไม่ได้แล้วว่าใครทำ stablecoin บ้าง ทุกองค์กรต้องการทำ stablecoin เพราะอะไร เพราะกำไรมหาศาล use case เนี่ยคล้ายๆกัน นะ use case ถ้าพูดถึงยกตัวอย่าง USDT liquidity เยอะสุด โดยเฉพาะโซนเอเชีย นะ แต่ถ้าคนที่ต้องการความเป็น decentralized อาจจะใช้ DAI MakerDAO นะ คนที่ เป็น retail อาจจะชอบ PYUSD ชอบ USDC นะ USDC เนี่ย ถือเป็น stablecoin ที่อุ่นใจที่สุดตัวหนึ่งนะใครจะถือ stablecoin แบบนอนหลับสนิทเนี่ย ผมว่า USDC ตอนนี้ และตอนนี้เท่านั้นนะอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้ถือว่าถือแล้วนอนหลับสนิท นะครับ ส่วนของ MMUSD อาจจะเน้นไปเรื่อง DeFi หรือเปล่าไม่มีใครรู้เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสุดท้ายสั้นๆนะครับข่าวจากประเทศบราซิล 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้สภาผู้แทนราษฎรของบราซิล เตรียมเปิดประชุมเพื่อรับฟังความเห็นเกี่ยวกับการทำ Bitcoin Reserve การทำให้ประเทศเนี่ยมาถือ Bitcoin เป็นทุนสำรอง โดยก่อนหน้านี้บราซิลเขามีร่างกฎหมายมาแล้วร่างกฎหมายที่บอกว่าจะใช้เงินประมาณ 5% ของคลังไปซื้อ Bitcoin เพื่อ รับแรงกระแทกจาก ผลกระทบของการ ผันผวนของ currency ดอลลาร์จะแข็งจะอ่อนเนี่ย Bitcoin จะช่วยรับแรงกระแทก เพราะวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ นะครับบราซิลเขามองว่าการถือ Bitcoin คือการถือ digital gold และจะทำให้ ประเทศเนี่ยโชติช่วงชัชวาล นะอันนี้ไม่ใช่ทั้งประเทศบราซิลมองงั้นอันนี้นักการเมืองที่อยู่สภาล่างมองอย่างนั้น นะครับ จะต้องผ่านสภาล่างและต้องผ่านสภาบน แล้วก็ไปประธานาธิบดีเซ็น 20 สิงหาคมเป็นแค่การถกเถียงเป็นแค่การมาดีเบตการนำเสนอ นะ ถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันจะทำให้ เป็นกาวอภิมหากาวไหมก็คงไม่นะในยุคปัจจุบันเนี่ย หลายคนทราบดีประเทศอย่างบราซิลถ้าซื้อก็คงไม่เหมือน พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะบราซิลเอลซัลวาดอร์เวลาซื้อทีเนี่ย ถ้าเทียบกับจุดพลุเนี่ย ของเอลซัลวาดอร์อาจจะวิดบึ้ม ของบราซิลจุดโอ่ง ของพ่อใหญ่นี่ดอกไม้ไฟจุดแบบจุดแก้บน นะครับ แต่การจุดพลุเริ่มจากประเทศเล็กประเทศน้อยมาประเทศใหญ่เนี่ยเพื่อน อาจจะหมายถึง domino effect ในอนาคต และในอนาคต เราอาจจะได้เห็นสภาในประเทศไทย พูดเรื่องการทำ Bitcoin Reserve ในไทยหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าอีกกี่ปีจะได้เห็นวันนั้น คิดยังไงมองไง คอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng 11 cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta cho lá phiếu bầu.
Donald Trump,
USA, USA, make America great, great again.
Donald Trump,
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
Donald Trump.
Ngày 3 tháng 11, ngày.